หมดรอบจ้าขอบคุณครับ
วันนี้ขวัญใจพี่อุ้มเพียบเลย
ฮะ
นักศึกษาทั้งนั้นเลย
เออแต่ว่าผมพูดจริงนะพี่
นี่แฟนคลับแฟนคลับครูอ้อมาแล้ว
ฮะ ว้าว
ครูอ้อมารับรางวัลจากแฟนคลับ
ขอดูรอยสักหน่อย ขอดูรอยสักหน่อยถกให้ดูหน่อยดิ
นี
โอ้โหเฮ้ยใครแก้ให้มาเนี่ย
่
รอบที่แล้วไม่ใช่รอยนี้โอ้โหแหม ไปซื้อแทททูมาแปะไว้ด้วย
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนี่นะครับ
อ่า ขอบคุณแล้วกันนะครับผมสำหรับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะที่มาร่วมสนุกกันในรอบนี้นะครับ
นี่ แฟนคลับ ครับผม
จ้า ฮะ
ใครช่วยบอกทีว่าเจ๊น้อยเขาทำอะไรอ่ะ <laughs> ช่วยบอกที กะละมังไม่ได้แล้วโอ้มีฝาชีด้วย แน่นอนคนนี้ นี่นะครับรับฝาชีจาก เอฟ ซี ไปหนึ่งฝาแล้วครับสบายแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บนาทีกันสักนิดหนึ่งนะครับพี่พี
ครับผม
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อดใจรอสักช่วงหนึ่งนะครับนะขออนุญาตชักภาพสักนิดหนึ่งนะนะครับรอบนี้นะครับขออนุญาตเป็นรอบบัตรธรรมดากันบ้างนะครับรอบบัตรธรรมดากันบ้างที่รออยู่นะครับซื้อซื้อบัตรซื้อตั๋วรอไว้นะครับนะ
นี่บัตรเดินขึ้นมาแล้วเดินขึ้นมาแล้วพี่
ใคร
นี่
ใครอะ
ไม่รู้
อ้าว
ก็ไม่รู้จริงๆไงผมพูดยังไงล่ะพี่
โอ้
เออ
นี่มุกหรือเปลือกหอยเนี่ย นะครับขอบคุณทุกๆท่านด้วย นี่เขาจะถ่ายกันอีกกี่รูปเนี่ยกับสองคนเนี่ย ใครช่วยบอกทีได้ไหม บอยหาหาบอมาอีกตั้งอันนะ ใครเป็นผู้โชคดีได้ก็อดซิลล่าตัวนี้ไปนี่ดูให้ให้คนไหนคนนี้คนนี้อ่ะ
พี่
อ่ะ
พี่จ๋า วันนี้บอลคู่ไหนเด็ดๆบ้างพี่บอกผมได้ไหม มีเปล่า พกตังมาเต็มเป้เลยเนี่ยเออ มี อยากหารายได้เสริม
ครู ครูอ้อว่าสบายแล้ว
เออทำไม
ลูกสาวมีของเล่นแล้ว
อ่าไม่ตอนเนี้ยบอลคู่ไหนเข้าพี่บอกผมหน่อย
ใคร ครูอ้อครูอ้อว่าบอกคนเหลี่ยมมีลูกชิบแล้ว นะครับขอบคุณด้วยนะครับท่านที่ซื้อบัตรนะครับรอบนี้นะครับในราคา ยี่สิบ บาทนะครับมีบัตรมีตั๋วนะครับเรียนเชิญนะครับจับจองน้องๆนางรำสาวสวยได้เลยนะครับมีบัตรเหมาแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นมารออยู่ด้านบนแล้วเราขออนุญาตเป็นรอบบัตรธรรมดานะครับสักสองรอบก่อนแล้วกันนะครับนำกันเข้าวัดเข้าวากันก่อนนะครับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายนะครับประจำวันที่เจ็ดกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทำบุญกันเยอะๆนะครับรอบนี้นะเพราะว่าค่ำคืนสุดท้ายแล้วนะครับจะมีอีกที่หนึ่งนะครับก็ปีหน้าเลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับตามไปร่วมสนุกนะครับงานวัดงานบุญกันได้อีกหนึ่งวัดนะครับในวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ดที่วัดดอนพิงแดดนะครับทีมงานของทุ่งอรุณรับใช้ในค่ำคืนวันที่เก้าและวันที่สิบเอ็ดนะครับนะนะครับขอบคุณด้วยนะครับมีบัตรมีตั๋วขึ้นได้เลยนะครับเริ่มต้นกันก่อนในจังหวะระบำแขกครับ
มีบัตรมีตั๋วเรียนเชิญแล้วกันนะครับผมขออนุญาตจัดเป็นรอบธรรมดาสักหนึ่งรอบแล้วกันนะจ๊ะ สวยเหมือนเดิมจ้า เอาเชิญเชิญ
นานๆเจอกันสวยระวันเอาเรือมองไม่เบื่อยิ้มระเรื่อเหมือนเดิมตาคมวาวความสวยสาวมาเติม สวยเหมือนเดิมทั้งแรกเริ่มพบกันพอเจอยืนซึมนึกว่าลืมพี่แล้วยินเสียงแผ่วเธอแน่แล้วใช่ฝัน เรื่องระรวยเธอยิ้มสวยระวัน เห็นรายฟันสวยเหมือนจันทร์คืนเพ็ญ มองที่เฝ้าแต่มองจ้องตั้งแต่แรกเห็นสวยอะไรอย่างนี้มีหรือจะเล่น งามผุดผ่องผิวพรรณลำละวันไม่แว ผ่องเหมือนจันทร์เพ็ญลอยเด่นกลางดาว เจอกันจังจังสวยก็ยังไม่หายมองไม่ได้เหลือบสมาธิเรา ทรงโสภาญาติในตาคมวาว รู้ไหมเล่าคุณสวยสาวเหมือน เดิม นานๆเจอกันสวยระวันเอาเลือมองไม่เบื่อยิ้มระเรื่อเหมือนเดิมตาคมวาวความสวยสาวมาเติมสวยเหมือนเดิมทั้งแรกเริ่มพบกันพอเจอยืนซึมนึกว่าลืมพี่แล้วยินเสียงแผ่วเธอแน่แล้วใช่ฝัน เรื่องระรวยเธอยิ้มสวยระวัน เห็นรายฟันสวยเหมือนจันทร์คืนเพ็ญ มองพี่เฝ้ แต่มองจ้องตั้งแต่แรกเห็นสวยอะไรอย่างนี้มีหรือจะพูดเล่น งามผุดผ่องผิวพรรณล้ำละวันในเว ผ่องเหมือนจันทร์เพ็ญลอยเด่นกลางดาว เจอกันจังจังสวยก็ยังไม่ห่างมองไปนานเกือบจะมาพลิกเพลา ส่งโสภาอยากในตาคงเบา รู้ไหมเราคุณสวยสาวเหมือน เดิม
สนุกสนานกันต่อนะครับผมกับผลงานเพลงคุณลำไยนะจ๊ะ
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยจะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อดีแล้วก็มีทำไปมาเรียกลำไยทำไมเราหน้าเรียนฉันเป็นคนบ้านนอกหอกนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย ถามจริงจริงเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้ วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นน่ะจะเรียกฉันว่าอะไร เรียกอะไรดีพี่จ๋า น้องกิฟต์เชอรี่น้องว่ายังมีตั้งมากมายยังไม่ยอมเรียกกันนะหรือว่าละน้องเฮน้องฮันละน้องโบน้องอะไรละน้องฝันก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเทจะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันละนี่ น้องแอนละน้องพิมพ์น้องเฟิร์นแล้วไม่ยังมาเอิญกันละคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉันสวดทรงนี้ลูกครึ่งแบบอเมริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนะแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกตู้สั้นและเป็นคมเด็ดผมแล้วก็ทำให้ลายกระเป๋าก็ครบก็ได้กางเกงก็ยินลีวายจะเรียกลำไยแล้วคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ ดี ซาวิยุยย ซา ซา ย อ๋อถามจริงจริงเธอมองจากที่อะไรอะมองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้ วันไหนฉันสวยขึ้นมา เธอนั้นน่ะจะเรียกฉันว่าอะไร มาจ้า น้องกิฟต์มาชารีน้องว่ายังมีตั้งมากมายยังไม่ยอมเรียกกันนะหรือว่าละน้องเฮน้องฮันละน้องโบน้องอันละน้องฝันก็ยังดี น้องเบลชื่อเทจะตายแล้วก็แล้วทำไมมาเรียกกันล่ะเนี่ยน้องเอและน้องพิมพ์น้องเฟิร์นและเป็นอย่างเฟิร์นกันละคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉันสวัสดิ์ตรงนี้ลูกครึ่งแบบมาริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนับแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกโตสั้นและเป็นกลุ่มเสร็จผมแล้วก็ทำให้ลายกระเป๋าก็คงก็ได้กางเกงก็ยีรีวายจะเรียกลำไยและคิดดูให้ดีคิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ดี คิดคิดดูให้ ดี
สามชาติตอนนี้กับรักสาวระยองจ้า
เก่ากำลังออกรวงละคิดถึงพุ่มพวงละคู่ควงของพี่ หนุ่มสุพรรณบุรีทำนาหน้าตามองคล้ำลงรักสาวระยองว่าใจพี่มองรักคนงาม พี่จึงเฝ้าติดตามน้องรามน้องคงนายคนจน พี่เป็นคนทำนาละเพราะรักแก้วตาพี่อุตส่าห์ดันดน เมตตาพี่สักคนเถิดหน้าน้องยาคนสวย พี่หวังร่วมชีวาตามหาเมตตาพี่ด้วย สาวระยองคนสวยร่ำรวยพี่คงต้องช้ำใจ โอ้สาวระยองโปรดมองหนุ่มสุพรรณบาง ปล่อยให้พี่ปั่นทางปั่นขาเพราะพี่จนใช่ไหม พี่มีแต่ไรนาที่ไรเงินตาและรถเก๋งคันใหญ่ คนจนมีแต่ใจ น้ำใจให้สาวระยอง ลมหนาวผ่านโชยมาคิดถึงกันดาและน้ำตาพี่หลัง บ้านเราไกลกันจัง น้องนางพี่ต้องหมุนมองพี่อยู่ถึงสุพรรณ น้องนั้นอยู่เมืองระยอง หัวใจพี่ไปปองรักสาวระยองคนสวย
ยินดีต้อนรับนักศึกษาที่เดินทางมาหาผมด้วยนะครับผมโอ้โห
อยากได้แบบนั้นบ้างจัง
ชอบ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 
โมสาวระยองโปรดมองหนุ่มสุพรรณบางปล่อยให้พี่ปันค้างฟันแล้วค้างโอ้พี่จนใช่ไหม พี่มีแต่ไรนาที่ไรเงินตาและรถเก๋งคันใหญ่ คนจนมีแต่ใจน้ำใจให้สาวระยอง ลมหนาวผ่านโชยมาคิดถึงการดาน้ำตาที่หลัง บ้านเราไกลกันจัง น้องนางเธอละพี่ต้องหมุนมองพี่อยู่ถึงสุพรรณ น้องนั้นอยู่เมืองระยอง หัวใจพี่ไปปองอยากพบสาวระยองคนสวย
ขอบคุณครับ หมดรอบนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณที่นะครับให้ความสนใจระบบย้อนยุคในค่ำคืนนี้นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เวทีกันสักนิดหนึ่งนะครับลงจากเวทีกันก่อนนะครับลงไปนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วกันก่อนนะครับเพราะรอบนี้นะครับเราจะจัดเป็นรอบบัตรธรรมดาอีกหนึ่งรอบนะครับรอบหน้าเราเหมาให้นะครับรอบหน้าเราเหมาให้นะครับขอบคุณมาแรงน้ำใจนะครับที่มอบให้กับน้องๆด้วยนะครับทั้งสองทีมเลยนะครับน้องๆนางรำสาวสวยประดับเวทีค่ำคืนนี้นะครับน้องๆจากเพชรโสภาและพินทอง